กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Clash of Clans สอนตีอีเวนต์อีกแล้วห่างหายกันไปนานเลยครับ คลิป YouTube นะครับ หายไปหนึ่งเดือนเต็มๆเลยก็ กราบขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิป ช่วงนี้ก็ไม่ว่างนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหรือเสียงแทรกนิดหนึ่งนะครับ ก็กราบขออภัยด้วย หรือเสียงมันอาจจะก้องๆนิดหนึ่ง กราบขออภัยด้วยนะครับ กลับเข้ามาสู่ในเกมของเราครับ ตอนนี้เราอยู่กับอีเวนต์ ถุงมือโกเลมของ Galadon นะครับ ขั้นแรกเอ่อก็ก็บอกไว้ก่อนว่า อาจจะดูเหมือนของยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะครับ เพราะว่า ก็ ทำตามเขามานะครับ บางอัน ครับ ก็ไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เลื่อนลงไปด้านล่างเลยครับ ตรงป้อมอินทรีนะครับ ให้ปล่อยเป็นซูเปอร์พ่อมดลงไปสามตัวเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านซ้ายเลยครับ ปล่อยโกเลมลงไปตรงนี้ครับ ยาพิษตรงโกเลมครับ ควีนแล้วก็นักล่าค่าหัวครับ ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ ถ้าเสียงเกมดังไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ตามด้วยโกเลมตรงนี้ครับ ตรงป้อมปืนใหญ่แล้วก็คิงตรงนี้ครับ ซูเปอร์ปลาหินตรงควีนครับ กับปลาหินตามเลย แล้วก็ปู่วอร์เดนครับ รอก่อนครับ ยาม่วงลงไปที่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็แช่ไปที่เครื่องยิงหิน ยาพิษไปที่ทหารแคนเลยครับ แช่ไปที่บ้านด้วยครับ กด skill คัมภีร์อมตะเลยครับ ยาม่วงลงไปอีกขวดครับ แล้วก็แช่ไปตรงเครื่องยิงหินข้างบนเลยครับ เลื่อนมาด้านขวาครับ ปล่อยศิลาจอมถล่มลงไปเลยครับ กด skill คิงเลยครับ ถ้าคิงจะตายหรือ อาจจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบ นี้ ถ้าคิงเดินเข้าไปข้างในบ้าน ตามด้วยโกเลมตรงนี้ครับ เจ๊ครับ แช่ลงไปตรงนี้เลยครับ แช่อีกขวดครับ อ้าว แช่ไม่โดน ต่อก็รอดูกันไปต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นักล่าค่าหัวไปเลยครับ เจมาด้านล่างแล้ว ส่วนทหารที่เหลือเราก็ อาจจะไม่ปล่อยก็ได้หรือปล่อยไปเก็บเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ โอ้ skill J ใช้เองแล้ว เราเก็บ J ไว้ดีกว่า ใช้สักขวด ตอนแรกว่าจะสแวกสแวกอะไรสแวกนะใช่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผม พูดแปลกๆ ตอนแรกก็ว่าจะสแวกนะครับ เก็บไว้ไม่ใช้ ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ ขอหยุดก่อน หยุดภาพไว้ตรงนี้ครับ หยุดเลย หยุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ภาพจะไม่ชัดนิดนึง บางครั้งโรงทหารมืดตรงนี้อาจจะยังอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละ ที่กำลังซูมนี่ครับ ตรงนี้แหละ ไม่ต้องกังวลกันนะครับ เพราะว่า เวลายังเหลือเยอะอยู่ แต่ตอนนี้ที่ผมตีนี่เหลือเวลานิดเดียว เพราะว่ามันเป็นอีกแบบนะครับ แล้วแล้วก็จบแล้วนะครับ เป็นที่สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ก็เป็นอีเวนท์ที่ง่ายๆนะครับ ไม่ยากจนเกินไป หลายท่านตีรอบแรกอาจจะบอกว่ายากนะครับ แต่ถ้า ได้ตีหลายๆรอบแล้วก็มันจะง่ายขึ้นนะครับ ก็อาจจะดูปล่อยเร็วหรือรีบๆไปหน่อยเหมือน สองสาม อีเวนท์ที่แล้วนะครับ เพราะว่าช่องเราชอบความท้าทายแบบนี้นะครับ เราไม่เล่นช้าครับ เราเล่นเร็ว ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ส่วนใครอยากจะดูรีวิวฉากหรือ skin ไม่มีนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ